ปีหางานไหนปีไหนเนี่ย
อืมปีหกสอง
หกสอง
อืมมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอ ช่วยดูหน่อยสิ
ผมดูดูผมดูให้เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน
อืม อ่า
ตอนนั้นเก็บเก็บอยู่อยู่แถวๆนี้
อืมอันนี้มาใหม่ลองดูซิว่ามันเจอไหม
อ่ายังมีมีตรวจแล้วพี่แต่บางตัวก็ยังขาดเอกสารนิด
เปิด เออมาบางที
มันขาดเกือบเกือบทุกหน่วยครับ
ปีหก
งานหนึ่งเราออกไม่ได้เพราะว่าเอกสาร
อืม เอาละผมนึกออกแล้ว การที่มีงานเยอะแยะแต่คนน้อยเนี่ยเราต้องหาเครื่องมือช่วย ครับสำหรับท่านไหนหรือแผนกไหนที่มีปัญหาเรื่องปริมาณงานกับคนไม่เหมาะสมกัน กล่าวคือปริมาณงานมีมากๆ แต่ว่าคนที่จะใช้งานเรามีน้อยนะครับ วันนี้ผมจะขอแนะนำเครื่องมือที่จะมาเป็นผู้ช่วยเราในการบริหารจัดการให้งานของเรามีประสิทธิภาพนะครับ เครื่องมือนี้ คือ Microsoft Office ครับ เราสามารถจะเขียนเงื่อนไข Microsoft Office ให้เป็นผู้ติดตามงาน เป็นผู้ควบคุมงานของเรา เป็นผู้คอยเตือนงานเมื่อใกล้ถึงกำหนดหรือว่าเลยกำหนดแล้วนะครับ และก็เป็นผู้นับจำนวนงานเข้างานออกของเราทำให้เราไม่หลงลืมงานทำให้เรารู้ประมาณงานว่าแต่ละครั้งมีงานสะสมเท่าไหร่ มีงานเข้ามาในแต่ละรอบเดือนเท่าไหร่นะครับ การเขียนโปรแกรม Microsoft Office นั้นก็ต้อง เข้าใจคำสั่งของมันนะครับ เราสร้างเงื่อนไขให้สอดคล้องกับ งานของเราเพื่อให้มันช่วยเราได้ดีที่สุดครับ มาดูนะครับว่าผมมีวิธีการเขียนยังไงครับ ตามมาครับ ครับ ในตัวอย่างนี้เราต้องการให้มันเตือนเราว่าเมื่อครบกำหนดแล้วเสร็จของเอกสาร นะครับ ให้มันเตือนนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องบันทึกข้อมูลที่สำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยที่ส่งมาคือหน่วยใดนะครับ ที่สำคัญก็คือวันเดือนปีที่เรารับเอกสารนะครับ เราต้องระบุลงไปในนี้ว่าวันเดือนปีนั้นเรารับเข้าแผนกเมื่อไหร่นะครับ ขั้นต่อมาครับ เราต้องการให้มันเตือนว่าอ่าเอกสารชุดนี้ให้แล้วเสร็จวันไหนนะครับ จะเป็นการกำหนดให้แล้วเสร็จวันไหน โดยเราจะใช้คำสั่ง date นะครับ date นะครับ ซึ่งข้อมูล date นี้จะไปเชื่อมโยงกับ ข้อมูลวันที่เราบันทึกเข้าไปในการแลกรับเอกสารจากหน่วยนะครับ ขั้นต่อมาครับ เราต้องการให้มันเตือนว่า เกินกำหนด ถ้าเกิดปัจจุบันเราไม่สามารถดำเนินการให้เอกสารแล้วเสร็จนะครับ แต่ถ้าแล้วเสร็จแล้วให้ขึ้นคำว่าปกติครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับตารางวันครบกำหนดนะครับ ว่าปัจจุบันนี้กับเวลาที่ครบกำหนดนั้น เวลาเกินหรือยังถ้าเกินมันจะขึ้นว่าเกินกำหนดครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง if ครับ ถ้าหากปัจจุบันเกินวันที่เราตั้งไว้แล้วมันจะแจ้งให้เราทราบว่าเกินกำหนดแล้ว ขั้นต่อมาครับ ถ้างานเรายังไม่แล้วเสร็จและเกินเวลาที่กำหนดที่เราตั้งไว้ เราจะให้มันเตือนว่าค้างโดยใช้คำสั่ง if นะครับ แต่ถ้างานเสร็จแล้วเราต้องบันทึกลงไปในวันที่แล้วเสร็จนะครับ ถ้ามีข้อมูลคำว่า วันเดือนปีที่บันทึกไปว่าแล้วเสร็จแล้วครับ งานค้างก็จะหายไป แต่ถ้าไม่มีข้อมูล จะแสดงคำว่าค้างอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะทำการแล้วเสร็จและบันทึกข้อมูลลงไปว่าแล้วเสร็จวันไหนนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ถ้ามีข้อมูลว่าแล้วเสร็จวันไหนเราก็ พิมพ์วันเดือนปีลงไปว่าแล้วเสร็จวันนั้นคำว่าค้างก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าข้อมูลวันเดือนปีที่แล้วเสร็จไม่มีเป็นช่องว่าง คำว่าค้างก็จะยังคงอยู่ตามตัวอย่างนี้ครับ ฮัลโหลครับพี่เรื่องเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ อ๋อเหรอครับสองห้าหกหนึ่งกรกฎาคมนะครับ ครับครับเดี๋ยวผม